สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้นะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนกันในสาระที่ 5 ภูมิศาสตร์ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ มีชื่อว่าภูมิลักษณ์และภูมิสังคมคืออะไร ซึ่งในตัวชี้วัดนี้เราจะเรียนทั้งหมด 2 ตัวชี้วัดด้วยกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในสาระนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักความหมายและลักษณะของภูมิลักษณ์กัน ภูมิลักษณ์หมายถึงอะไร ภูมิลักษณ์นะคะหมายถึงสภาพหรือลักษณะที่โดดเด่นและลักษณะทางธรรมชาติ อันได้แก่ ธรณี แหล่งน้ำ ภูมิอากาศ ภูมิประเทศ พืชพันธุ์ต่างๆ ดิน และสัตว์ค่ะ ซึ่งในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย มีทั้งภูมิลักษณ์ที่มีลักษณะเหมือนกันและแตกต่างกันค่ะ ทีนี้เรามาดูการจำแนกภูมิลักษณ์กันนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ภูมิลักษณ์จำแนกได้หลายประเภทนะคะ อย่างเช่น ภูมิประเทศ ภูมิประเทศจะรวมไปถึงภูเขา ที่ลาด ที่ดอน ที่ราบ ที่ลุ่ม หรือแม้กระทั่งชายฝั่งนะคะ ส่วนธรณีก็จะรวมไปถึงหิน แร่ และก็ท่าต่างๆค่ะ ถ้าแบ่งเป็นดินนะคะ ก็จะรวมไปถึง ดินบนภูเขา ดินที่ดอน ดินที่ราบ ดินสีแดง ดินพรุ ดินเปรี้ยว ดินร่วน แล้วก็ดินเหนียวค่ะ หากจะพูดถึงแหล่งน้ำนะคะ ภูมิลักษณ์ที่เป็นแหล่งน้ำได้แก่ แหล่งน้ำบนดิน อย่างเช่นพวกห้วยหนองคลองบึง หรือว่าแหล่งน้ำใต้ดิน ก็คือพวกน้ำบาดาลนะคะ ต่อไปเป็นภูมิอากาศ ภูมิอากาศก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกัน เช่น อากาศร้อน อากาศหนาว ฝนตก พายุ ท้องฟ้าโปร่งใส เป็นต้นค่ะ ในส่วนของพืชพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นพวกป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าเต็งรัง ป่าพรุ สัตว์ป่านะคะ ในส่วนของสัตว์ก็จะมีสัตว์ป่า สัตว์น้ำจืด สัตว์น้ำเค็ม สัตว์ปีก หรือแม้กระทั่งสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ ค่ะ เราก็ได้รู้จักเกี่ยวกับภูมิลักษณ์ไปแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของภูมิสังคมกันค่ะ ภูมิสังคมนะคะคืออะไร ก็คือสภาพหรือลักษณะที่โดดเด่นและสำคัญของมนุษย์ ที่อยู่รวมกันในบริเวณต่างๆ โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะ ก็คือสามารถอยู่รวมกลุ่มกันได้ ซึ่งในการรวมกลุ่มกันนั้น จะต้องมีกฎมีระเบียบและข้อบังคับต่างๆ เป็นตัวกำหนด เพื่อให้สังคมที่อยู่นั้นเกิดความสงบสุขนั่นเองค่ะ ในสังคมของมนุษย์นะคะ จะมีธรรมชาติหรือมีภูมิลักษณ์เป็นปัจจัยกำหนด ซึ่งเราเรียกมันว่าภูมิประเทศและภูมิอากาศนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูการจำแนกภูมิสังคมนะคะ ในการจำแนกภูมิสังคมสามารถแบ่งได้เป็นหลายประเภทนะคะ ถ้าจำแนกตามกลุ่มเชื้อชาติและวัฒนธรรม ก็จะแบ่งออกเป็นหลายเชื้อชาติด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติจีน หรือว่าถ้าเป็นภาคเหนือก็จะเป็นชาวเหนือ ภาคอีสาน เชื้อชาติไทยบนภูเขา หรือแม้กระทั่งเชื้อชาติไทยมุสลิมค่ะ ถ้าเป็นการจำแนกตามการประกอบอาชีพในประเทศไทยเราก็จะมีหลายอาชีพด้วยกันนะคะ เช่น ชาวเหนือชาวนา ชาวสวน ชาวประมง ชาวไร่ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานในอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งย่านการค้าของประเทศไทยค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิลักษณ์และภูมิสังคมไปแล้ว วันนี้นะคะคุณครูจะมายกตัวอย่างภูมิลักษณ์และภูมิสังคมของสังคมภาคเหนือกันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับภาคเหนือกันก่อนนะคะสำหรับภาคเหนือแล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 9 จังหวัดด้วยกันนะคะ ได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา ลำปาง ลำพูน น่าน แพร่ และอุตรดิตถ์ค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่ภาคเหนือจะเป็นภูเขาและมีทิวเขาสูง ตลอดแนวยาวแล้วก็มีแอ่งราบของระหว่างภูเขาด้วยนะคะ ภูมิอากาศของภาคเหนือ ภาคเหนือจะมีอากาศค่อนข้างเย็นค่ะ เนื่องจากอยู่บนภูเขา แล้วก็มีแอ่งขนาดใหญ่ทำให้อากาศของภาคเหนือค่อนข้างที่จะหนาวเย็น ทิวเขาที่สำคัญในภาคเหนือเช่น ทิวเขาหลวงพระบาง ทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย และทิวเขาผีปันน้ำค่ะ แม่น้ำสายสำคัญในภาคเหนือก็อย่างเช่น แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่านนะคะ การประกอบอาชีพของภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม และก็จะมีอุตสาหกรรมเป็นบางส่วนนะคะ รวมไปถึงอาจจะมีทางด้านของการค้าและบริการนะคะ สภาพดินค่ะ ดินในภาคเหนือค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าเป็นดินที่มีแอ่งนะคะค่อนข้างเยอะนะคะ พืชเศรษฐกิจนะคะ ภาคเหนือเป็นภูมิประเทศที่มีอากาศหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วนะคะ พืชที่อยู่ทางภาคเหนือก็จะเป็นข้าวถั่วเหลือง กระเทียมนะคะลำไย หรือแม้กระทั่งผลไม้เมืองหนาวนะคะ พืชพันธุ์ไม้ป่าที่พบนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้มะค่า ไม้พะยอม ประดู่ป่า ตะแบก และทองกวาวค่ะ ถ้าพูดถึงสัตว์ป่าในภาคเหนือนะคะ สัตว์ป่าที่พบในภาคเหนือก็จะเป็นสัตว์พวกกระทิงนะคะ ช้างป่า สมเสร็จ เก้งหม้อ เลียงผา หมีควาย และเสือโคร่งค่ะ แร่ธาตุที่พบส่วนใหญ่จะเป็นพวกก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน แล้วก็ดินขาวนะคะ เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะคะ ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภาคเหนือก็จะเป็นพวกเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าลุ่มแม่น้ำปายนะคะ หรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวในภาคเหนือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ดอยอินทนนท์นะคะ ดอยอ่างขาง ดอยตุง หรือแม้กระทั่งพระธาตุดอยสุเทพค่ะ สำหรับอุทยานแห่งชาติในภาคเหนือที่สำคัญก็อย่างเช่น อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะคะ อุทยานแห่งชาติดอยภูคา อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะคะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีนะคะ ประเพณีของภาคเหนือที่สำคัญเลยอย่างเช่น ประเพณียี่เป็งนะคะ หรือการลอยโคมนะคะ อ่างเก็บน้ำและเขื่อนขนาดใหญ่เช่นที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเขื่อนสิริกิติ์นะคะ และอ่างเก็บน้ำป่า ปังอุ๋งนะคะ ส่วนในอุตสาหกรรมในภาคเหนือจะเน้นเกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรมเซรามิกนะคะ หรือเครื่องเรือนที่ทำจากไม้นะคะ ค่ะ สรุปความรู้เกี่ยวกับภาคเหนือกันนะคะสำหรับภาคเหนือนะคะ ลักษณะเป็นทิวเขานะคะ ภูเขาสูง หุบเขา มีแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญ แล้วก็มีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะ สภาพอากาศค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะคะ คนส่วนใหญ่ที่ตั้งถิ่นฐานในภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่จะผูกพันกับธรรมชาติ ป่าไม้ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนที่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือนะคะ จะเป็นชนเผ่าซะมากกว่านะคะ ซึ่งในภาคเหนือนั้นจะมีภูเขา แล้วก็มีหลายเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ อย่างเช่น เผ่าอาข่า มูเซอร์ เผ่าเย้านะคะ ลีซอ ม้งนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนกลุ่มนี้จะอพยพมาจากมณฑลยูนนานในจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเหนือนะคะ ก็เป็นพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ แล้วก็สืบสานกันมาหลายรุ่นด้วยกันนะคะ อย่างเช่นประเพณีการบวชป่านะคะ การบวชป่าก็คือการเอาผ้าจีวรนะคะ ไปห่มให้ป่าเพื่อเป็นกุศโลบายไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองนะคะ การประกอบอาชีพนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกไปนะคะ ภาคเหนือภูมิประเทศเป็นภูเขา เพราะฉะนั้นในการทำการเกษตรจะนิยมปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะ หรือที่นิยมกันพืชที่นิยมปลูกกันมาก ก็อย่างเช่นพวกชากาแฟผลไม้เมืองหนาวนะคะ อย่างเช่นพวกส้มลิ้นจี่ลำไยค่ะ ต่อไปเป็นไม้ป่านะคะสำหรับไม้ป่าเมืองเหนือนะคะ ก็มีจำนวนมากนะคะ เพราะฉะนั้นจึงนิยมนำมาแปรรูปเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์จากไม้นะคะ ภาคเหนือนะคะ แร่ที่สำคัญอีกอันนึงที่คุณครูแจ้งบอกไปแล้วก็คือดินขาวนะคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์ของดินขาวส่วนใหญ่จะเอามาทำเป็นพวกเซรามิกนะคะ ซึ่งจะพบมากในจังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ตั้งที่จังหวัดลำปางนะคะ ซึ่งเป็นโรงงานที่มีชื่อเสียง แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับการท่องเที่ยวในภาคเหนือนะคะ ภูเขาสูงในภาคเหนืออย่างเช่นที่บอกไปนะคะ ก็อย่างเช่นดอยอินทนนท์นะคะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ แร่ธาตุที่สำคัญนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วมีดินขาวนะคะ แล้วก็ยังมีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าที่สำคัญอยู่ที่จังหวัดลำปางก็คือที่อำเภอแม่เมาะนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าขนาดใหญ่ของประเทศไทยนะคะ ก็คือโรงงานถ่านหินแม่เมาะนั่นเองค่ะสำหรับทะเลสาบน้ำจืดในภาคเหนือนะคะ มีด้วยกัน 3 แหล่งใหญ่เป็นอันดับ 3 นะคะรองจาก ทะเลสาบน้ำจืดหนองหานแล้วก็บึงบอระเพ็ดนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับความรู้ เกี่ยวกับสังคมภาคเหนือในชั่วโมงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็มีการบ้านนะคะมาให้เด็กๆทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลงไปใน กลุ่มสังคมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรายละเอียดของการบ้าน สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนรู้กันมาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็คุณครูก็หวังว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ